สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการ
สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการ P4G
P4G Play4Gamer รายการเกมพวกคนเล่นเกมกับผมวิทย์คุง
ผมอุ๋ยครับ
และผมป่านคุงครับ เป็นไงบ้างสอบเสร็จกันแล้ว สอบได้หรือว่าได้สอบกันแน่
น่าจะดีเหมือนกัน
เอาแน่ก็ยังไงก็ขอให้ได้เกรดดีๆกันทุกคนนะครับ
หรือบางคนรู้หรือแล้วว่าตัวเองจะเกรดอะไร
ใช่คือหลังสอบเสร็จแล้วรู้เลยอะไรประมาณ
ก็
เออรู้เลย
นี้
เนาะก็ต้องเตรียมตังค์ให้พร้อม
มันน่าภูมิใจตรงไหนวะเนี่ย
ไม่อย่าพูดอย่างนั้นอย่าพูดอย่างนั้น
นั่นน่ะสิ
ต้องมั่นใจตัวเองเข้าไว้
ถูก
แต่ว่า
อย่าทำเหมือนคนนี้
ต้อง
เออ
เชื่อ
แล้วก็ในเมื่อสอบเสร็จแล้วก็สู่ช่วงของหน้าร้อนเป็นสูบที่ผ่านมาคุณอุ๋ยก็ไปเป็นตัวแทนของเราไปส่องสาวๆในชุดว่ายน้ำ
จะบอกว่าสองสาวๆก็ไม่ถูกนะฮะ
ว่าคุณส่องทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงใช่ไหม
แต่ก็โอเคฟินดีเหมือนกัน ไม่ใช่
สองผู้ชาย
ผมพูดถูกเวลาว่าก็ไปทำข่าวเขาก็เก็บภาพมาให้เราดู
คือ
ใช่
กันใน
ก็บอกเขาไปว่าทำ
แล้ว
คลิปนี้
ข่าวไงทำไมต้อง
ก็คุณไม่ส่องก็จะถ่ายภาพได้เหรอ
discredit ผมขนาดนั้น ทำไมต้อง discredit ผมขนาดนั้น
แล้วเป็นไงงานนี้สนุกไหม
โอเคสนุกมากเป็นงานครบรอบ1ปีของ
อ่า
Touch Online
อืม
นะฮะแล้วก็คือจัดงานที่สระว่ายน้ำสวนเบญจสิริ
อ่า
นะแล้วก็มีแฟนๆให้กัน มีแฟนๆให้ความสนใจไปกันค่อนข้างเยอะมากด้วย
แต่ผมสังเกตอย่างนึงคุณอุ๋ย
อะไรครับ
ทำไมผมคุณไม่ดำเลยอ่ะคุณไม่เล่นน้ำเหรอ
ผม <laughs> ไปทำงานไง
อะไรแหม
เฮ้เฮ้งานนี้ก็ใช้ได้นะเนี่ยโอ้โห
อะไรเหรอ
นั่นน่ะนั่นน่ะมีแตงโม น้ำฉ่ำๆ
อีกทีครับ ไอ้นี่พูดเองนะครับผม
เดี๋ยวไปแท็กน้องเขานะ
โอเคมากลับเข้าสู่ช่วงข่าว KGG ของเรากันบ้างแล้วมีอะไรบ้าง
มาเลยข่าวแรกนะครับ
ครับผม
เป็นการ ข่าวแรกก็ปิดเกมกันเลย
ปิดเกมไปเลย
เอาไว้ข่าวสุดท้ายได้ไหม
ต้อง <laughs> มาตอนแรกเราปิดเกมมันก่อนละโอเคจบแล้วสวัสดีครับ
ไม่ใช่
อ้าวเหรอก็ต้องบอกว่าข่าวแรกนะครับข่าวออนไลน์ก็คือเกม ZONE 4 เกมคลาสสิกสุดๆเปิดมาได้หลายปีมากๆเลย ปิดบริการซะแล้วครับจากทาง Godensoft นะครับ
คอส
ต้องบอกว่าหลายๆคนก็อึ้งกัน ไป
อืม
ค่อนข้างมาก
ตามๆกันเลยนะฮะ
จริงๆแล้วเกมก็ทำรายได้ได้ดีด้วย มีคนเล่นค่อนข้างเยอะให้ความสนใจเยอะ
น่าจะสิแต่คุณได้อ่านประกาศหรือเปล่าล่ะ
อ่ะ
ประกาศเป็นประกาศที่แบบ มันแปลกกว่าเกมอื่นๆเนี่ยนะ
ยังไงเหรอ
ปกติเกมอื่นๆเนี่ยจะแบบว่าอะไรนะหมดสัญญา
อืม
อะไรพวกเนี้ยหรือ เราจะไม่ต่อนะหรืออะไรประมาณเนี้ยหรือว่าต่างประเทศไม่ค่อยให้ความร่วมมือหรืออะไรประมาณเนี้ยเยอะแยะมากมายแต่นี่คือเขาบอกว่าเหตุผลก็คือเกิดการแฮกกันในเกมครับ
อืม แล้ว
จนสุดท้ายก็ไม่สามารถเจรจากันได้
อืม
ไม่ว่ากับทาง ต้นสังกัดเห็นบอกว่ามีการอะไรนะโบยมาทางกล่าวหามาทาง
อ่า
Godensoft ใช่ไหม
Golden Soft
อืม
อ่า
ซึ่ง เนื้อหาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ
เครียด
เครียดอ่ะค่อนข้างเครียดเลยมา เมื่อวันประมาณวันจันทร์ที่วันอังคารดิวันอังคารที่ผ่านมา
วันอังคาร
Cubinet นะครับแถลงข่าวเปิดเกมใหม่นะครับก็คือ Music Man ครับ
มี Music Woman ไหม
น่ะ
เต็มเลย
อืม
ในงานแถลงข่าวว่าเต็มเลย
อ๋อไอเคยว่านะสาวๆเด็กไอดอลมาเป็นพรีเซนเตอร์เกมเพลงซอยยิกยิกซอยยิกยิก
น่าใช่ครับ
อะไรอย่างนั้นนั่นแหละ
อ่า เป็นไงวะ
ต้องเห็นบอกว่าเป็น
ไม่ผมฟังมันไม่ออกนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไร
เกมนี้นะนอกจากเป็นเกม dance 18 บวก
เขาบอกว่า18บวกใช่ไหม
18 บวกเพราะว่าดูสิมีเข้าบาร์ซื้อเหล้าด้วย
เอามาซื้อเรา
แล้วออกแล้วสุดท้ายคือกินแล้วออกมา dance ได้ประสบการณ์อีกต่างหาก
ได้พีเยอะด้วยแต่เพลงก็ยาก
นั่นแหละสิแต่เพลงก็ยาก
เออ
แต่ก็เป็นเกมต้องถือว่าเป็นเกม dance ที่ถือว่าเป็นเกม dance ที่มีกลิ่นอายของ RPG ปนเข้าไปด้วยคือมีเนื้อเรื่อง
อืม
มีเมืองให้วิ่งมีสายคนสายแชทก็ไปสนุกกันได้
ไม่หรอกจริงๆแล้วหมวดในเรื่องอย่างเกมอื่นก็มีอย่างเช่น Origin ก็มี quest ในเรื่องเหมือนกัน
อืม
แต่จริงๆก็บอกว่าเรื่องของการแชร์เรื่องของการเดินเล่นในเมืองเนี่ยมันคือกลิ่นอายของ24ซึ่งทีม developer ของเกมเนี่ยมาลงตัวกันสร้าง
ใช่
Music Man
อืม ต้องถือว่าเป็นเกมที่แบบสุดยอดจริง
อย่างนี้นี่เอง
อืม
ๆน่าอย่างนี้นี่เอง
ในหลายๆความหมาย
อืม
ไม่แน่ครับว่าคุณมีเป็นเราเล่นก็เราเล่นกับตัวละครหญิงมันมีเหตุผล
อืม มีจุกนมติดปาก
มึงสายอะไรกันแน่วะ
<laughs> โอเคครับก็
สายมั่วสายมั่วคือเป็นนักดาบแต่ไม่อัพอะไร
<laughs> อ่ะนักดาบอัพอินอ่ะ
เออนักดาบสายอินน่ะ
<laughs> ก็ต้องบอกว่าเกมจะเปิด Open Beta วันที่ 6 ครับ
ครับผม
น่ะ
นะ
ก็
ก็เตรียมตัว
เล่นได้แล้วเล่นได้แล้ว
ซอยยิกกัน <laughs>
อืม
นะ เกมใหม่อีกเกมนึงนะครับ เป็นเกม ที่คนไทยค่อนข้างนิยมพอสมควรนะ แต่อาจจะไม่เปรี้ยงป้าง แต่ถือว่านิยม
อ่า
Cosmic Break ครับกำลังจะสร้างภาค 2 แล้ว
อ่า
โดย
โดยเปิดระดมทุนนะครับใน
Kickstarter
Kickstarter นะครับ เป็นเหมือนกับสื่อกลางการระดมทุน
ระดมทุนในการทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่ง
ระดมทุน
ใช่เลยใช่แล้ว ก็ ต้องบอกว่าภาค 2 นะครับ นอกจากการพัฒนากราฟิกแล้วนะครับ ยังมีการระบบพัฒนาระบบการเล่น รวมทั้งมีการนำนักพากย์มืออาชีพ และคนแต่งเพลง Tekken ทุกภาคนะครับ
อืม
มาทำเพลงในเกมนี้ด้วย เขาบอกว่าหากยอดระดมทุนถึงประมาณ 470,000 ของดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ
อ่าฮะ
16.4 ล้านบาทนะครับ ก็จะพัฒนาลงเครื่อง Xbox One แล้วก็ PS4 ด้วย ก็ ดูกันต่อไป
มันก็ต้องมี คนซื้อเข้ามาบ้าง
เออ
ก็เป็นว่าคนไหนที่ชอบเกมนี้แล้วก็อาจจะต้องการช่วยระดมทุนก็สามารถไปบริจาคกันได้
อืม ใช่แล้ว
แต่สมัยนี้การระดมทุนมันก็ไม่ใช่ง่ายนะ
เขาก็มี
อืม
คือ บริษัทที่จะระดมทุนได้เนี่ยต้องมี ใบไปให้เขาดูว่า
คุณทำจริงๆแน่
เขาจะทำจริงๆแน่นอนเพราะว่ามีหลายเคสที่
อืม
ชิงเงินหนีไป
ชิง
จะเชิดเงินหนีไป
อืม ก็หวังว่าคงไม่เชิญหนีนะครับ
ผมไม่เชิดหรอกนะเพราะว่ามีมากขนาดนี้แล้วอะถึงขนาดออกไปเป็นนี่
<laughs> โอเค เออนั่นน่ะสิ
ก็จะบอกว่านักพากย์นี่หนึ่งในนักพากย์ก็คือชนะ
แล้ว ใช่คนที่ให้เสียงภาคชนะคุณคุกิมิยาริเอะ
ได้เพื่อนชนะมาพากย์ มาพากย์เสียงตัวละครด้วย
เรียกว่าเจ้าแม่เสียงซึน
อืมโอ้ยเสียงน่ารักมากเลยชอบชอบมากเลย น่ารักจริงๆ โอเคครับ ข่าว Game Online ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับผม
ครับผมแล้วก็มาฝั่ง PC กันบ้างจริงๆแล้วช่วงที่ผ่านมาก็เป็นงาน GDP งานรวมตัวของ
อืม
Developer
GDC ครับ GDC
GDC ผู้ผิดขอไปด้วย GDC 2015 ที่จัดที่ซานฟรานซิสโก
ใช่ฮะ
อืม
งานรวมพลของ Developer ที่มาเปิดตัวอะไรโปรเจกต์ใหม่ๆในงานนี้
คือปีนี้มันไม่ค่อยมีเกมมันมีส่วนใหญ่เป็น VR นั่นเลย
ก็จริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีคนทำเครื่องคอนโซลมาเหมือนกันก็คือซึ่งเครื่อง O-Box เป็นเครื่อง Android Console
อืม
หมายความว่าเราสามารถเล่นเกม Android
บนคอนโซลได้
บนทีวีได้
อืม
เล่นแบบเหมือนเกมคอนโซลเลยมีรีโมทมีจอยมาให้ครบเลย
ก็เหมือน PS Vita TV อะครับ
ใช่
อืม
แต่คือเล่นเป็น Android แต่ว่า NVIDIA ก็เปิดตัวของเขาเองบ้างกับก็คือเครื่องของ NVIDIA SHIELD Console นะครับผมมาเหนือกว่าเพราะว่าตัวนี้มันใช้ขุมพลังของ GeForce GTX เรารับ DirectX 12 ด้วย
ใช่
แล้วก็มีแรมตัวเครื่องมาถึง3 กิกซึ่งมากกว่าเครื่อง Xbox 360
อ่าฮะ
อืม
ทำไมเขาไม่บอก Xbox One วะ
<laughs> เอา ข่าวผิดหรือเปล่าคุณบัน
เขาบอกมาจริงๆ แล้วก็ความน่าสนใจเขาบอกว่าจริงๆมันไม่ได้แค่เล่นเกม Android บนมือถือได้อย่างเดียวนะ เฮ้ยขออภัยครับ มันไม่ได้เล่นเกม Android บนทีวีได้อย่างเดียว แต่ว่ามันสามารถดูหนังของ Google Store อ่ะบนทีวีได้ แล้วก็สามารถรองรับถึง 4K
อ่าฮะ
4K คือ
อืม
4 เท่าของ Full HD
Full HD
1080p 4 เท่าอ่ะก็คือมากกว่านั้นเลยทำให้ภาพยิ่งชัด
งั้นก็ ชัดกว่ารายการเราอีกสิเนี่ย
ทุก
โอ้โห
รายการกูได้แค่นี้แหละ
จริงๆแล้วเนี่ย 4K เนี่ยของ PS4 ก็ทำได้นะแต่ว่าเกม 4K เนี่ยมันยังไม่มีซอฟต์เกมสำหรับ support ตัวนี้
ซึ่งหมายความว่าตัวนี้จะเป็นตัวแรกในโลกที่สามารถดูได้ขนาดนี้
แต่มันทำได้ นะฮะ
อืม
ตัวนี้จะมาจำหน่ายในราคา $200 หรือประมาณ 6,300 บาท ซึ่งข้อที่ผมดูจาก feedback ของผู้ฝรั่งเอง โอเคหลายคนนะ
อืม
ไม่แต่ซอฟต์เกมมันอยู่ที่ซอฟต์เกมด้วย ถ้าซอฟต์เกมที่ทำออกมาแล้ว ไม่ support
มีหลายคนถามมาเหมือนกันว่าจะมีเกม Exclusive กับเครื่องนี้กี่เกม
นั่นสิ
ถามเหมือนกันแต่ก็ดูต่อไปเพราะว่ารู้สึกว่าเครื่องนี้จะเล่น
อืม
PC ได้เหมือนกัน ข่าวต่อมาก็อยู่ที่งานเข้าที่งานนี่เหมือนเดิมนะครับผมมีการเปิดตัว Engine ใหม่อย่างเป็นทางการก็คือ UNITY 5 อาทิตย์ที่แล้วผมก็เพิ่งเอาเกม Republic Remaster มาพูดเอง
อ่าฮะ
ซึ่งน่าจะเป็นหนึ่งในเกมแรกๆที่เขาได้เอา Engine เนี่ยมาทำพัฒนาเกม
อืม
ซึ่ง การคิดที่เห็นเนี่ยคืออะไรเห็นได้เลยว่ามีเกมหลายเกมที่เป็นการเอา Engine ตัวนี้ไปทำแล้วก็ทำให้ภาพสวยมาก แต่ที่น่าสนใจมากกว่าคือ Engine ตัวนี้ support กับมือถือซิมากกว่า ทำให้หมายความว่าเกมที่เขาใช้ engine ในการพัฒนาเนี่ยภาพจะโหดขึ้น สวยขึ้นจะแรงสเปคมือถือมากขึ้นด้วย
อืม
ได้เวลาถอยมือถือเครื่องใหม่แล้วครับ
อื
แค่นั้นเลย
ยัง
ม
เร็วไป
<laughs>
ไม่แต่
แต่เกมที่ดังๆนั่นเลยนะมี Final Fantasy มี Final Fantasy
ใช่
อืม
ด้วย
IGN
IGN
สื่อยักษ์ใหญ่
เว็บไซต์สื่อยักษ์ใหญ่ครับ
ในโลกทำพลาด
โอ้
เพราะว่าทางคนนี้เขาส่งรายละเอียดของวันมาจำหน่ายของเกม Metal Gear Solid 5 มาให้
อืม
ไปดูเฉยๆแต่เขาปล่อยให้โหลด ไปอัพโหลดวิดีโอเรียบร้อยเลย
แล้วในอัปโหลดในวิดีโอมีอะไรฮะ
วันมาจำหน่ายเกม
ก็ดีแล้วไง
ก็รู้กันทั่วโลกแหละ
ทุกคนรู้เลยไง เอ๊ก็เชิญไปเคลียร์กับคนนี้กันเองนะครับ
<laughs>
1 กันยายนนี้วางขายทั่วโลก ส่วนเวอร์ชัน PC ก็วางขายวันที่ 15 กันยายน
15 กันยายนนะครับช่วงเดียวกับงานโตเกียวเกมโชว์
อืม
แต่คุณโคจิมะเขาก็บอกมานะครับว่าไอตัวเกมภาคนี้เนี่ยคือภาคสุดท้ายที่เขาจะทำ คือหมายความ
โอ้
ภาคสุดท้าย
ใช่คือหมายความว่าเขาจะไม่ทำเกมซีรีส์นี้ต่อแล้ว แต่เขาพูดมาเป็นในๆว่า เขา จะไม่ทำเกม Metal Gear Solid ในเวอร์ชั่นที่เป็นของเขา
อืม
เขาพูดแค่นี้
แล้วจะไปทำอะไรต่อ
ก็หมายก็คือเขาพูดไปในๆว่าอาจจะมีเกม Metal Gear Solid ไปแตกหน่อยภาคอื่นต่ออีก แต่ว่าอาจจะเป็นคนอื่นมาทำแทน เพราะบางภาคที่มีการทำออกแตกมาเนี่ย
อืม
คุณโคจิมะก็เป็นแค่ที่ปรึกษา
ใช่ใช่
อืมอืมอืม
ก็เราดูต่อไปนะครับผม
อย่างเช่นไรเดนอย่างเงี้ย
โอเค คอนโซล
ครับเข้าสู่ช่วงของคอนโซลนะครับ
ครับผม
ข่าวแรกคอนโซลเนี่ยพูดถึงเกมนี้ครับ Wolfenstein
อ๋อ
อื ม
The Old Blood นะครับ
The Order ที่มันออกมาแล้วผลตอบรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่ฮะ ภาคนี้เป็นภาคของภาค The Old Blood ซึ่งเป็นภาคเสริมของ The New Order
ถ้าผมจำไม่ผิดคือมันเป็นเหตุการณ์ก่อน The New Order ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นเนื้อหาย้อนกลับไปในปี 1946 ครับในช่วงที่นาซีกำลังได้รับชัยชนะในสงครามโลกครั้งที่
อ
อ๋อ
2 แต่ว่าผู้เล่นจะได้รับบทวีรบุรุษสงครามนะครับที่รับหน้าที่ในการพลิกสถานการณ์
ืม
ให้กับฝ่ายพันธมิตร ฮะแล้วก็เกมนี้จะมีแบ่งออกเป็นทั้งหมด8 chapter ด้วยกัน
ครับ
นะครับแล้วก็อาวุธในเกมมีอะไรมีให้เล่นหลายอย่างมากนะมีตั้งแต่ปืนไรเฟิลธรรมดาไปจนถึงปืนลูกซองแบบคลาสสิก
อืมอืม
เห็นไหมที่มัน
คือจะบอกว่าเกมเวอร์ชันของซีรีส์เนี่ยมันคือเกมสงครามโลกครั้งที่2 ซึ่งสู้กับนาซีแล้ว
มัน มันย้อนยุคอยู่แล้ว
ใช่
ซึ่งในภาค New Order คือมันภาคอนาคตอันใกล้ที่นาซีเดือดยึดครองโลกได้
แม่
อ่า
แต่ว่าปัญหาก็คือไงเมื่อภาค New Order เนี่ยนาซีมันยึดครองโลกสำเร็จไอ้ภาคเนี่ยมันก็มีปมอะไรสักอย่างว่าทำไม
ทำไมถึง
ถึงต่อต้านมันไม่ได้
ใช่
อืม
นะฮะอาจจะมีการเปลี่ยน เนื้อเรื่องตั้งแต่ที่
<laughs>
ทำไมบางระจันถึงแตกไม่ใช่ละ
ประมาณนี้ไป ก็ลง PC ด้วยเกมนี้ใช่ไหมลง PC ด้วย
ครับลง PC ด้วยนะครับแล้วก็ปล่อยให้เล่นแบบดาวน์โหลดเท่านั้นนะครับ PS4 Xbox One แล้วก็ PC
ทาง Steam
ในวันที่ 5 พฤษภาคมนี้
อืม
ใกล้ๆแล้วเนี่ยใกล้ๆแล้ว
อืม
ครับผมแล้วก็ไม่ต้องใช้แผ่นของ New Order มาเล่นด้วยนะโหลดได้เลยนะ
คือเป็น standalone เลย
ใช่ Standalone โอเคครับข่าวต่อไปครับคงไม่แปลกใจกันแล้วสำหรับเกมรีเมคของซีรีส์
ครับผม
Final Fantasy
ไม่แล้วเหรอ
อืม
ล่าสุดนะครับ Square Enix เอาภาค 10 ที่เคยรีเมคไปแล้วบน PlayStation 3 กับ
อืม
PS Vita นะครับกลับมารีเมคอีกครั้งหนึ่งบน PlayStation 4
รีเมคกันจังเลยคอนโซลเลยครับมึงไม่มีรีเมคเข้าลง
แล้วก็
PC บ้างเนี่ย
ไม่หรอก คือที่เขาอยากได้คือ
<laughs>
Final 7 Remake
อุ้ยมาแล้วไงเกาะก๊อกมาทั้งดุ้นเลย
Final 7 Remake
มันไม่ใช่รีเมคเว้ย
รีเมคดีๆอ่ะ remaster ดีๆอ่ะ ครับจริงๆแล้วเนี่ยคือมันมีข่าวหลุดของการรีเมคครั้งนี้ตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมปีแล้วแล้วล่ะนะบนหน้าเว็บของ Square Enix เอง
อ่ะ
แต่ว่าครั้งนี้มีการประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะรีเมค นั่นก็คือข่าวหลุดบนนี่แหละ <laughs> เหมือนไอ้นั่นเลยอ่ะ
อีกแล้วเหรอ
เออ
ใช่เกมจะวางจำหน่ายในวันที่ 12 พฤษภาคมนี้นะครับอเมริกาวันที่
วันไหน
12 พฤษภา
เออ
แล้วก็ ญี่ปุ่นวันที่ 14 พฤษภา
เออโอเค
นะครับก็เล่นอีกสักรอบหนึ่งนี่ผมยังเล่นไม่จบเลยนะ
อืม
ของวีต้าเนี่ย
เออ
<laughs>
save หายไปแล้ว
เสือผ่านไปแล้ว
โอเคข่าวสุดท้ายนะครับก็เกม Dead or Alive
อ๋อ
5 คงจะรู้จัก
มีอะไรมีอะไรมาใหม่กัน
คือจริงๆ <coughs> Dead or Alive 5เนี่ยเป็นเกม fighting ชื่อดังจากของทีมนินจาเราก็รู้กันอยู่ใช่ไหมครับ
อ่า
อืม
ระบบการต่อสู้ก็จะเป็นการเน้นการชิงไหวชิงพริบกันนะ มีจับบนจับล่างนะวันนี้
เออ
ทำไมถึงเตะรับบนแล้วก็จับทุ่มอะไรประมาณนี้ได้
อ่า
อ่า
ก็ อีกอย่างหนึ่งที่เกมเมอร์ชอบกันมากคือตัวละครสาวๆ
อืม
ที่คุณวินชอบนะฮะก็
อืม จับบนจับล่าง
ไม่เกี่ยวนะคิดลึกไปไหนต่อไหนแล้วนะฮะ
จับซ้าย
เดี๋ยวเกมมันช่วยแล้วก็คิดแล้วก็เหอะ
แล้วก็ ใช่แล้วก็พวกชุดต่างๆที่
เออ
DLC ออกมาเนี่ยก็ยิ่งน้อยชิ้นลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เออ
อืม
นะฮะล่าสุดครับเว็บไซต์ของนักเล่นเกม Dead or Alive ที่ชื่อว่า Free Step Dog นะฮะได้ประกาศแบนชุด
ครับ
costume ว่าวิวในการแข่งขัน
อืม
ครับผมโดยผู้จัดในซีรีส์ Dead or Alive เนี่ยเขาคือเกมซีรีส์มันถูกมองในแง่ลบเพราะว่าการเอาตัวละคร หญิงเนี่ยมีชุดที่วับวิวมากเกินไปล่อแหลมมากเกินไปนะครับทำให้ผู้เล่นหลายคนไม่กล้าที่จะลองเล่น
อืม อ่าเข้าใจละ
เพราะว่า
อืม
พ่อแม่เขายืนดูอยู่
ใช่คือเขาอยากให้คนเนี่ยสนใจตัวเกมที่เนื้อหาของเกมมากกว่าตัวละครหญิง
เพราะมันโยโย่มากเกินไปใช่ไหม
เออ
ใช่ครับ
โยโย่เอฟเฟกต์เนี่ยดึงดังเนี่ย
เออ
ใช่นะดังนั้นพอถ้าจะเล่นอาจจะใช้ตัวละครหญิงว่าบิวไม่ได้นะแต่ก็มีบางคนที่บอกว่า
อืม
ตัวละครชายก็มีว่าบิวเหมือนกันทำไมไม่แบน
เออ
เออ
ก็ไอคนจัดงานมันเป็นเกย์ไม่ใช่
ไม่ถูกมั้ง
ไม่แต่ คุณต้องเข้าใจว่าผู้ชายมันก็อย่างเงี้ยไม่ได้อย่างเงี้ย
เออ
มันคงไม่ทำออกมาเป็นเป้าตุงใหญ่ๆหรอกมั้ง
มีว่ะ
<laughs>
มีว่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเกมนี้มันเคยมี mod สร้างออกมาเหมือนกันนะ แล้วก็ทีมนินจาก็เคยออกมาบอกแล้วว่าขอความร่วมมือว่าอย่าทำ
อืม
mod แก้กราฟิกให้มันเสื่อม
อืมเพราะปกติมันก็เสื่อมอยู่แล้ว
ไม่เสื่อมนี่คือเสื่อมเลยมันไม่ถึงขนาดนั้นเนี่ยเสื่อมคือไม่ใส่อะไรเลยแล้วออกมาสู้กัน
อ๋อเออเออเมื่อก่อนมีนี่เมื่อก่อนมีนึกออกแล้ว
ใช่ ใช่
ไม่มันมีคุกเกมที่มีมอสว่ะ
นึกออกแล้ว
ใช่
เออ
ก็ถ้า
มันห้ามไม่อยู่หรอกเชื่อดิ
เขาบอก คือเขาบอกว่าถ้าไม่ยอมแก้เนี่ยเขาอาจจะไม่ส่งเกมนี้ลง PC ก็ได้
เออ
อืม
เพราะ PC เนี่ยตัวเผยแพร่มอส
ถูกต้องเพราะฉะนั้นคุณป่านก็เลิกซะนะ
อืม
อะไร
อย่า
เออ
ผมไม่เข้าหรอกไอเวทดราก้อนบอลเนี่ยไม่ใช่
โอเคครับ
โอเค
PC ก็จบแค่นี้
ดูหนังกันไปนะครับผมก็ได้อะไรก็
ครับ
อืม
5ก็ใกล้วางขายบน PC แล้ว
อืม
ก็คนไหนที่กลัวว่าเขาจะเอาออกก็ไปรีบไปจองนะ
หรือไม่ก็
รีบไปพีซะ
รีบๆทำหมด
ตอนนั้นนะครับเป็นเสียเงินแต่ของเราเนี่ยได้ฟรีๆเลย
คือ
DKS Digital Keystone นะครับแต้มสะสมจำนวน50แต้มนะครับใครที่ยังไม่ได้รับก็สามารถมาขอได้เลยนะครับฟรีๆไม่มีขาย
ครับผม
สามารถเอาไปลดราคาได้อีกต่างหากนะครับ
แล้วเราก็ประกาศชื่อผู้โชคดีของเสื้อไปแล้วใช่ไหม
ครับประกาศเรียบร้อยแล้วครับก็รอรับเสื้อกันได้เลยครับผม
ครับผมต่อไปเรามีกิจกรรมแจกกางเกงในของคุณวินนะครับผมไม่ใส่แล้ว
อย่าเลยอย่าเลยว่ะเดี๋ยวเขาจะเลิกดูรายการเรา
เป้าขาดใช่ไหม
โอเคสุดท้ายนี้ขอขอบคุณ DKS Digital Keystone
จูโรปี้
เกมเทพครับ
Mega X Game
สนุก .com
Manager เกมครับ
และนี่ปา .com ครับผม
และ Cubinet ครับผม
ครับผม
สุดท้ายนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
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 แม่เอาวินกางเกงในอ่ะ
ไม่
อ๋อจะไม่ซื้อกางเกงในใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ของตัวเอง <laughs> มันจะเอากางเกงในไปคลุมหน้าใช่ไหมแล้วก็แปลงร่าง